Those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะผมทุกคนวันนี้ผมมีเพจซื้อขายรหัสที่ดีที่สุดในวงการ LINE Rangers มาแนะนำนะก็คือเพจของกรซุดนะผมทุกคนก็เพจแท้ยอดคนถูกใจไม่ต่ำกว่า 30,000 คนนะผมทุกคนสำหรับใครที่อยากจะซื้ออยากจะขายรหัสรับรองนะผมเครดิตแน่นปลอดภัยแน่นอนนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ top comment นะผมทุกคน
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้นะ ก็คือผมมี ruby อยู่ 8,805 ruby วันเนี้ยก็คือเราเล็งตู้เนี้ยไว้นะคือตู้เนี้ยตอนแรกเว้ยผมลังเลผมถกเถียงอยู่กับตัวเองอยู่หลายรอบนะว่าเราจะเปิดตู้นี้ดีไหมนะแล้วผลสรุปก็คือออกมาแล้วนะผมทุกคนก็คือผมจะเปิดตู้นี้นะครับผมทุกคนก็ถ้าผมเปิดแล้วสถานการณ์มันดี ผมจะเปิดต่อจนหมด 7,000 รูบี้แต่ถ้าเกิดเปิดไป 2,000 รูบี้แล้วออกแค่ไม่เกินชิ้น 2 ชิ้นนะ ผมก็จะพักเลยนะ โอเคมาเริ่มกันเลยละกันนะผมทุกคนก็คือวันเนี้ย เราอยากได้เกียร์อะไรนะเดี๋ยวผมเปิดก่อน ก็คือผมอยากได้เกียร์อันนี้นะผมทุกคนก็เป็นเกียร์ไอศครีมกอบบินนะ เป็นเกียร์ของธาตุน้ำนะก็คืออันกลางนะ โอเคก็พร้อมแล้วนะผมทุกคนเราก็จัดกันเลยละกัน คือรูบี้เนี่ยมันแพงมากนะ ทุกคนคือมัน1,600รูมัน1,600 บาทได้988รูบี้นะผมทุกคน8,800รูบี้มันก็เท่ากับเงินประมาณ10,000 5,000 กว่าบาทนะ ไม่เป็นไรนะผมทุกคนจัดเลยละกัน โบะโบะโอ้โหกูว่า5ดาวล้วนแน่เอ้ยถุงมือแซลลี่โอ้โหค่าพลังเยอะมากเลยนะผมทุกคนโอ้โหเลือดแบบอลังการมากนะ เลือดนี่น่าจะมากกว่าเกียร์7ดาวด้วยซ้ำนะผมทุกคนโอ้โห overheat มากนะผมทุกคนแบบ คือค่าพลังทะลุหลอดจริงนะอันนี้นะโอเคเดี๋ยวต่อกันเลยละกันนะโพ นั่นไงนั่นไงโอ้โห โอ้โห เรียบร้อยกางเกงยามข้ามถุงมือฟินิกซ์ ก็เลิกงานมันดีงามนะตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมขอใช้สูตร7ครั้งหน่อยนะผมทุกคนก็คือพักนี้ผมเปิดกาชาผมไม่เคยใช้สูตรเลยสักครั้งเดียวนะ ก็1 2 3 4 5 6 7ทุกคนรอดูนะผมทุกคนว่า7ครั้งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะผมทุกคนโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะนั่นไงนั่นไงกี่ครั้งก็เกลือโอ้โหก็เพราะว่ามันเป็นไอกรไง เพราะว่ามันเป็นไอกรไงครับผมทุกคนเลยเกลือ ก็วงการเกมเล่นงานไอกรตลอดนะ600รูบี้คือผมเป็นผู้สนับสนุนวงการเกมแบบ 100% เลยนะ แต่ว่าทางวงการเกมนี่ก็คือเล่นงานผมเยอะมากจริงนะโอเคเดี๋ยวเปิดต่อเลยละกัน โพ โพนั่นไงนั่นไงโอ้โห สถานการณ์ไม่ดีเลยวันนี้จิ้งจกร้องทักผมแล้วเนี่ยตอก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 แล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเราก็ คือผ่านไป800 รูบี้เนี่ยทุกคนเรารู้ได้เลยนะว่ามันเกลือขนาดไหนนะตู้นี้นะ โหเกียร์รอบนี้แม่งก็ออกยากจริงขอออกมั้งเหอะขอร้องแหละโอ้โหโอ้โหนั่นไงนี่ไงนี่ไง ทุกคน คือเราหมดไป 1,000 รูบี้ถ้าตีเป็นเงินประมาณ 1,600 บาทขอคนละไลค์หน่อยเร็วแบบ โอ้ยอย่าดมมาหน่อยเว้ย โอเคผมแบบต้องยาดมเลยนะโอ้โหแม่ง สุดจัดเลยว่ะรอบนี้ ก็ต่อเลยละกันโพ โพโพโอ้โหนั่นไงนั่นไง5ดาวล้วนกูว่าแล้วทุกคนโอ้ทางวงการเกมแบบเล่นงานก่อนเกินไปเปล่าจริงๆคือโดนหนักจริงนะทุกคนวันนี้นะโดนหนักมากเลยนะโอ้โห ก็ผ่านไปถึง1,000 กว่ารูบี้แล้วก็ สะเทือนมากอะแบบ 1,200 รูบี้แล้วนะเฮ้ย7ดาวไม่มาโอ้โหโอ้โหเฮ้ย5ดาวล้วนทุเรศจัดเลยโอ้โหโคตรทุเรศนะทุกคนเฮ้ยเกินว่ะวงการเกมได้ไงก่อนเกินว่ะก็ยอมรับเลยนะว่า สะเทือนจริงว่ะเฮ้ยโอ้โห7ดาวไม่มาเลยอ่ะโอ้ว่าแล้วไง ทุกคนดูดิคือผมไม่แนะนำให้น้องๆทางบ้านเปิดตู้นี้ตามเลยนะแบบไม่มาเลยอ่ะ5ดาวล้วนมากี่รอบอุ้ยมาอะไรอันนึงโอ้น้ำเต้าด้วย ดูดิกูอยากได้เค้กอ้าว ก็ กากนะผมทุกคนอันนี้ อัตราลบ skill ไม่มีลดแร่ด้วยโอ้เจ็บจัดเลยว่ะทุกคนเอ้ยไอ้กอนมันเจ็บจัดเลย ก็ต่อกันที่โอ้โหเราเปิดมากี่รอบแล้ววะแป๊บนึงนะผมจะได้การันตีในอีกกี่รอบนะ แต่ว่าวันนี้เลิกงานไม่ดีแล้วแหละวันนี้ผมว่าเราควรจะเปิดกันแค่อีก3รอบแล้วพอเลยนะไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนก็สะเทือนแน่นอนนะผมทุกคนวันนี้คือแม่งเปิดไปอ่ะนอกจากจะไม่ได้เค้กแล้วไม่ได้อะไรเอ้าชิบหายมาเปิดตัวโอ้อ้าวอ้าวเปิดผิดตู้เรียบร้อยรูบี้กูบิน ก็สะเทือนเลยนะเอาแล้วไง300กว่าบาทกูบินฟรีๆเลยโอ้โหแม่งเอ้ยทุกคนวันนี้วันอะไรวะเนี่ย ก็อีก2รอบรูบี้ผมบินฟรีเลย โอ้โหนั่นไงเอ้ยเล่าลงเตรียมเล่าลงเตรียมผมชอบอยู่ ลดแร่โอ้ลดแร่น้อยชิบหายอันนี้นะก็ไม่ดีนะผมทุกคนผมอยากได้แบบลดแร่สักเยอะๆอะสัก5เปอร์6เปอร์อะไรอย่างงี้นะ มา โอ้โหไอครีมไอศครีมไอศครีมโอเค ก็โอ้แม่งมันต้องอย่างงี้ดิวะวงการเกม I love you โอเคครับผมเฮ้ยมึงได้การันตียังวะโอ้อีกรอบนึงนะผมทุกคนเอามากูให้อีกรอบไอศครีมมาอีกก้อนหนึ่งอิ่มเลยวันนี้จะกินไอติมหวานๆลิ้นเลย ก็โอ้โหว่า5ดาวล้วนว่ะโอเคเกือบ5ดาวล้วนนะ ก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนวันนี้ได้การันตีขอไอติม อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ให้ผมลุ้นเลย โอ้สะเทือนสะเทือนไอ้กรอีกแล้วไงเอาแล้วทุกคน ก็ได้เกียร์7ดาวมา2ชิ้นนะไม่เป็นไรผมถือว่า เท่าไหร่วะ 2,800 รูบี้อีกรอบนะให้ครบโอ้โหเปิดไปผมไม่ได้ไปเปิดตู้ผิดตู้เลยโอ้วันนี้มันเพิ่งตื่น หลอนเลยผมโอ้เรียบร้อยบิน2รอบขออีกก้อนหนึ่งแล้วกันผมเปิดอีกสัก10รอบแล้วกันนะ โบะโบะโบะโอ้ยเกียร์ไม่ออกยากจริงโอ้ยเอ้ยถุงมือแซลลี่ว่ะดูดีค่าพลังเท่าไหร่วะ 74% โอ้โหเลือดแม่งเยอะชิบหายทุกคนคือดีมากนะ ก็อันนี้นะผมบอกเลยว่าเกียร์ใหม่รอบนี้เกียร์ collabo รอบนี้ออกยากมากแล้วไม่เก่งเท่าที่ควรเก่งแค่เกียร์อาวุธนะไม่เป็นไรเปิดต่อเลยโป้งโป้งโป้งเอ้ยเราลงเตรียม เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนดีแม่งโหดเปล่าวะ โอ้ 4.6 ไม่จิจ้าเท่าไหร่ ก็ต่อเลยละกันปังปังโอ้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 เกาะฟินิกซ์ทำไมเกาะฟินิกซ์เนี่ยมันจะต้องเป็นชื่อสีทองวะคือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมทุกคนคือคลิปนี้เราดำเนินการมาจนหมดไปประมาณโอ้โห 3,800 รูบี้ถ้าตีเป็นเงินตก 5,000 กว่าบาทนะ ใช่เกินด้วยนะผมทุกคนก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่มีการลงทุนสูงอีกหนึ่งคลิปนะผมทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยลงทุนกับเกมเนี้ยมากมายมหาศาลเลยนะผมทุกคน เปิดอีก5ครั้งสุดท้ายนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวรูบี้เหลือแล้วเก็บไว้เปิดตอนมัน buff เป็นไอศครีมมั่งดีกว่านะ ไม่งั้นโอ้โหนึกว่าแล้ว5ดาวล้วนอีกแล้วเรียบร้อยไอ้ก่อนโดน5ดาวล้วนโคตรบ่อยวงการเกมเหมือนโกรธแค้นผมมาผมไปฆ่าหมาวงการเกมมาแล้ววะเฮ้ยแม่งเกินไปว่ะ5ดาวล้วนโคตรบ่อยเลยนะเกียร์7ดาวแม่งไม่รู้จักออกมึงดิโอ้นั่นไง ด่าไม่ได้ด้วยด่าแล้ว6แบบด่าแล้ว6ดาวมาอันเดียวด้วยทุกคน คือขออีกรอบนะ1 2 3 4ขอ4ครั้งพอมาไอศครีมมาให้ผมกินหวานๆลิ้นหน่อยดิสักก้อนดิ โอ้โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงพอเป็นในกรไงผมถึงได้เท่านี้นะผมทุกคนก็สะเทือนมากนะ โอ้โหโอ้โห อุ้ยไอศครีมไอศครีมไอศครีมวูโคตรสุดโคตรสุด ต้องอย่างนี้ แม่งไม่ตบไม่ตีไม่เคยดีขึ้นเลยวงการเกมเนี่ยมาอีกรอบนึง นั่นไงโอ้โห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  ก็ ใกล้แล้วนะผมทุกคนตอนนี้คือเหลือ 4,100 รูบี้นะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยละกันอีกทีนึง3 2 1เปิด โอ้โหไอศครีม3ก้อนวันนี้โคตรสุดโคตรสุดนะผมทุกคน แม่งยังเอาเลยนะวันนี้นะ ผมได้ไอศครีมมาถึง3ก้อนรวดนะ ก็ใส่ให้ชินจัง1แล้วใส่ให้ติกิอีก1นะ ใส่ให้เจสสิก้าอีก1โอ้โหยังโหดเลย ใส่เกียร์อันใหม่ให้ดัตนะ โอ้โหยังสุดนะไอดีนี้เดี๋ยวผมเปิดเกียร์ให้ดูว่าไอดีนี้เติมไปตก 50,000 แล้วนะทำเป็นเล่นไปนะ เกียร์อาวุธมี4ชิ้นนะ เกียร์ช่องกลางมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชิ้นนะ เกียร์ช่องสุดท้ายมีทั้งหมด5ชิ้น ก็มีเกียร์7ดาวทั้งหมด17 ชิ้นนะผมทุกคนก็ไอดีนี้ใกล้จะโหดแล้วนะ เดี๋ยวถ้าผมเปิดครบ 7,000 รูบี้ก็ได้อีก2ชิ้นนะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเราไม่เกลือแล้วเราต้องพอ ถ้าเปิดต่อผมว่ามีเกลือโอเคเดี๋ยวผมขอไปอัพเกียร์และเตรียม PVP เลยละกันนะผม
ก็มาต่อกันที่ PVP เลยละกันนะผมทุกคนก็เป็นการ PVP ใน iPad นะ ก็ตอนนี้นะผมบอกเลยนะว่า Ruby เนี่ยเหลือแค่156นะ เพราะว่าผมเนี่ยย้ายมาเล่นใน iPad นะ เพราะว่า iPad เนี่ยเป็น iOS นะ ผมก็จะบอกทุกคลิปนะผมทุกคนก็เอ้ยผมขอรับของจากแพ็คที่ผมเติมไปทั้งหมดก่อน อิ่มๆนะฟาร์มของแบบอิ่มๆเลยนะผมทุกคนพักนี้ แล้วตอนนี้นะผมมีเป้าหมายในการ PVP วันนี้ไว้นะ เดี๋ยวทุกคนผมเปิดเกียร์ให้ดูก่อนเกียร์จะดาว3ช่องครับ ไม่พูดเยอะ เกียร์จะดาวอีก3ช่องนะครับผมทุกคนแล้วก็เจสสิก้าเฮ้ยโอ้โหช่องนั้นมันตาบาปมากนะผมขอโทษนะ เดี๋ยวผมขอต้องไปเปลี่ยนเกียร์อันนี้เป็นเกียร์จะดาว3ช่องเกือบหมดเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนเพิ่มอันนี้เกียร์จะดาว1ช่องนะโอเค เดี๋ยวลองดูนะผมทุกคนว่า PVP เนี่ยจะจัดจ้านขนาดไหนเอ้ยแล้วทำไมผมไม่ได้ไต่ลีกเลยวะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมตั้งทีมป้องกันใหม่ก่อน โอเคครับผมทุกคนทีมป้องกันทีมนี้แหละดีแล้ว ก็เดี๋ยวเรา PVP ให้ทุกคนได้ดูเลยละกันนะขอตึงขอเต็งอ่ะดูทีมแรกตำนานอ่ะตำนานเนี่ยมีตัวบิน2ตัวแต่ผมมั่นใจในตัวกันบินของผมนะเพราะว่ามันน่าจะกันบินไหวนะตอนนี้ทีมผมเนี่ยใช้แร่โคตรน้อยผมบอกเลยแต่ละตัวเนี่ยใช้แร่แค่200-300เองนะแล้วผมสามารถเรียกได้ทั้งทีมด้วยนะผมทุกคนตอนนี้ ก็ไม่มีปัญหานะแถมอัพแร่ได้ด้วยนะตอนนี้นะคือแร่ผมเหลือ700กว่าเนี่ยผมเล่นง่ายนะผมพูดตรงๆเลยว่าตัวผมเล่นง่ายมากตอนนี้ เนี่ยผมถึงแบบชอบเกียร์รถแร่2ช่องมากเลยนะเดี๋ยวมีอีก 4,000 รูบี้ก็น่าจะเปิดซ้ำต่อนะเฮ้ยเฮ้ยกันบินไม่ไหวกันบินไม่ไหวกันบินไม่ไหว โอเคกันไหวแล้วนะผมทุกคนโอ้โหมาอีก3ตัว ค่อยๆขี่มันค่อยๆขี่มันโอ้โหขี่หายหมดโคตรสุด เอาอ่ะเอาจัดอ่ะตัวกันบินผมแม่งเอาจัดอ่ะมาโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยอีก2ตัวนะ1 2โอ้ตายหมดตายหมดเอ้ยไม่ตายทุกคนมันแค่กระเด็นออกมาถอยหลังมานะคือตัวกันบินตัวนี้เป็นตัวที่กันบินที่ดีมากนะผมทุกคนตำนาน38โดนเราล่อไปแล้วทีมแรกนะก็เป็นการเปิดเลิกงามของวันแรกที่ดีเลยนะผมทุกคน ก็เดี๋ยวต่อกันเลยละกัน คือโอ้โห
มิโดรินะก็เป็นคนไทยแน่นอนนะผมทุกคนคนนี้เหมือนจะเป็น น้องๆในกลุ่มนะคนไหนแสดงตัวด้วยนะพี่ไม่ตีละกันนะเพราะว่าคุ้นชื่อนะ โอ้ตำนาน55ขาประจำล้วนผมบอกเลยว่าทีมนี้นะไม่น่าจะอยู่ไม่น่าจะทนมือทนตีนผมได้เกิน20วิ เอ้ย20วิมันเกินไม่น่าจะทนมือทนตีนได้เกิน1นาทีนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าเราใช้ตัวเก่ามากแล้ว skill ของผมเนี่ยลดเวลารอ skill นะตอนนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเล่นง่ายนะ โอเคลดถึง 42% ด้วยนะผมทุกคนโอ้โหติกกี้ผมเต้นบ่อยนะเต้นบ่อยเลยแหละถือว่าดีมากเลยนะผมทุกคนเกมนี้ ก็ฝั่งนั้นก็ไม่น่าจะรอดได้นะเพราะว่าตัวเขาเก่าเกินอ่ะจริงๆ4ตัวทีมนั้นลุมดัดตัวเดียวผมว่าดัดฟันคอขาดหมดเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าตัวเก่าเกินนะอย่างเช่นพวกดุริยางอะไรเงี้ยที่ดุริยางมันยังใหม่ผมถือว่ามันไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่นะมันผมถือว่ามันเล่นได้นะแต่พวกไวท์ไทเกอร์อะไรเงี้ยมันไม่รอดจริงๆนะถ้าเกียร์ไม่ถึงเกียร์ถึงก็ไม่ควรเล่นอยู่ดีนะผมทุกคนเพราะว่าตัวมันไม่ใช่ออกแบบมาเพื่อการเล่นแล้วนะเพราะว่าตัวมันตกยุคไปตัวมันเป็นตัวสำหรับการฟาร์มเท่านั้นนะผมทุกคนโอเคโอ้84แม่มดบินแม็กเอาว่ามาดิตึงอยู่ ก็ตอนนี้นะ ruby ผมเหลืออยู่ 4,000 ผมคาดการณ์ไว้ว่าผมจะเก็บ ruby 2,000 เอาไว้รอแสงมืดใหม่นะแสงมืดใหม่ทุกคนรอจับตารอเลยแล้วกันนะผมทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดือนนี้มันอาจจะมีตัวแสงมืดใหม่ที่ความสามารถเก่งๆเข้ามานะย้ำอีกรอบนะความสามารถเก่งๆเข้ามานะเพราะว่าตอนนี้เกมมันเริ่มจะเอาความสามารถใหม่มาทุกๆเวลานะผมทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่ามีตัวบินมีความสามารถอมตะ5วินี่คือจะอลังการมากเลยนะ เพราะว่ามันน่าจะตีไม่ตายเดี๋ยวรอดูนะผมทุกคนว่าความสามารถจะเป็นอะไรนะแต่ส่วนตัวคือเก็บไว้เลย collabo รอบนี้ไม่ต้องไปเปิดมันแล้วนะผมทุกคนเอ้ย เชี่ย 48% ผมคิดว่าทนได้2รอบนะอ้าวแตก ทุกคนเรียบร้อยอีกแล้วไอ้กอนเล่นตีนี่ดีกว่าทีกับทีมภาคพื้นดีกว่ามันดี ก็เมื่อกี้ผมคิดว่าตัวกันบินผมจะกันไหวว่ากันแม่มดไม่ไหวนะแม่มดมันตัวร้ายเกินไปนะ โอ้โหไอ้กอนเอ้ยโง่ชิบหายอยากจะตบกระโหลกตัวเองนะผมทุกคน ก็ เกมนี้น่าจะสบายๆนะเพราะว่าฝั่งนั้นมันอุ้ยเฮ้ยโคตรแรงเลยเว้ยทำเป็นเล่นไปนะผมทุกคนดัดผมยืนไม่ไหวว่ะเฮ้ยมันโดนอะไรวะเกมนี้ ก็ เอ้ยพยายามสวนหน่อยนะพยายามสวนหน่อยนะเจสสิก้าทำเกมเจสสิก้าตัวพลิกเกมของผม โอเค โอ้ น่าจะไม่ต้องเสีย item นะเกมนี้นะเอ้ยเป่าเรื่อยๆเป่าเรื่อยๆเป่าเรื่อยๆอุ้ยแล้วเจสสิก้าโดนยึดไปนะ เดี๋ยวผมต้องฆ่าฝั่งนั้นให้ตายให้หมดนะแล้วเราจะได้แร่คืนมานะการ แก้ทาง combo เพิ่มแร่ที่ดีที่สุดก็คือการฆ่ามันนะผมทุกคนเอาเจสสิก้ามาเรื่อยๆดิลูก โดนชิดบ้านอย่างงี้ไม่ดีแน่นอนนะทุกคนเพราะเราโดนโอ้คาริสด้วยว่ะเดี๋ยวคาริสเอาตายนะเอ้ยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเอ้า แพ้ โดนคาริส แม่งเอ้ยคันหัวว่ะวันนี้ผมคันหัวมากเลยนะ โอ้โหโดนคาริสเล่นงานหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คอีกรอบนะเมื่อกี้ผมไม่ได้จับตามองด้วย เฮ้ยมันโดนคาริสเล่นแน่ๆเลยอ่ะทุกคนคิดว่าโดนคาริสเล่นไหมเมื่อกี้ ผมไม่ได้มองด้วยผมเห็นอีกทีอ้าวแพ้แล้วเหรอกำลังพูดเลยเรียบร้อยนะผมทุกคน ก็ความจริงมันชนะได้นะมันชนะได้ไม่ยากเลยเพราะ Ranger ฝั่งเราเนี่ยชนะทั้งธาตุทั้งความสามารถ hyper เลยนะความสามารถ hyper Ranger เราคือชนะทุกตัวเลยนะชนะ Ranger ฝั่งนั้นทุกตัวเลยนะผมทุกคนแต่ว่าที่เราแพ้เนี่ยเป็นเพราะว่า คาริสละมั้งเพราะว่ามันหันมาตีป้อมเราเองแล้วโดยเฉพาะป้อมป้ายแดงเนี่ยเลือดน้อยมากๆนะผมทุกคนก็เลยทำให้น่าจะแพ้ไปนะเกมนี้คือ Ranger เราไม่ได้ ทำท่าทำทางว่าจะแพ้เขาเลยนะจริงๆดูดิคือเป้าเขาตายหลายตัวอยู่นะทุกคนทำไปเล่นไปนะเห็นไหมออกมาเนี่ย Ranger เราเขาโดนเจสสิก้าเล่นงานเยอะอยู่นะแต่ว่าที่โดนเนี่ยเป็นเพราะอะไรวะ ดูดิ Ranger เราก็ยังกองอยู่ข้างหน้าเยอะอยู่นะอ้าวดูดิโอเนี่ยทุกคนดูคือผมโดนตัวกบฏนะดัดกบฏติกิกบฏด้วยนะทุกคนคือเราโดนคาริสเล่นงานนะยังไงคาริสก็ยังฉายลำเย้ายวนได้เป็นอันดับที่1ของเกมนี้อยู่ดีนะผมทุกคนเพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำอ่ะแล้วผมมีความรู้สึกว่าคาริสใช้ skill แม่นกว่าฮิมาวารีนะอันนี้ส่วนตัวนะแต่ว่าฮิมาวารีมี combo เพิ่มแร่นั่นเองนะมันก็เลยเก่งกว่านะโอเคทีมนี้ผมว่าผมเล่นสบายนะ โอ้เซ็งเลยว่ะแม่งเอ้ยโดนกบฏมา2คลิปและคลิปที่แล้วก็โดนกบฏคลิปนี้ก็โดนกบฏว่ะทุกคน โอ้ฮิมาวารีนี่เริ่มไม่ใช่แล้วผมว่าแม่งตัวมันไอ้พวกฮิมาวารี แล้วก็คาริสอะไรเงี้ยผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้วนะผมทุกคนตัวมันเกรียนไปแล้วนะตัวชักจะเกรียนเกินไปแล้วนะ คือชิดบ้านไม่ได้ชิดบ้านคือโดนลำเย้ายวนตีกระจายนะผมบอกเลยโอ้ทีมนี้นิ่มนิ่มนิ่มมากนะผมทุกคนนิ่มนิ่มนิ่มมากเลยนะ โอเคก็ไม่น่าจะเป็นงานยากนะสำหรับเกมนี้ ก็ฝั่งนั้นอดทนทน damage ผมไม่ไหวแล้วนะก็น่าจะตายหมดก็คลิปนี้นะผมบอกเลยว่าจุกจุกหมด รูบี้ไปเท่าไหร่ทุกคนนับแล้วคอมเมนต์ให้ผมทีนะแล้วก็เอารูบี้อ่ะไปหาร988แล้วคูณ 1,600 ให้ผมทีนะเพราะว่า เจ็บ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ก็บอกเลยนะว่าคลิปหน้าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรบอกเลยเพราะว่า ผมเนี่ยมีกำลัง ผมแบบบางคนอ่ะแบบอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าทำด้วยตัวเองไม่ได้นะแต่ว่าผมเนี่ยพอมีกำลังผมจะทำให้ทุกคนเองนะผมทุกคนแล้วก็ใครสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเล่น RV ผมก็มีการ stream นะตอนนี้คือผม test ในเพจมา5วันแล้วแหละใครที่ว่าเล่นเก่งเล่นโหดอะเตรียมตัวไว้เลยนะผมทุกคนแล้วมาเล่นนะผมจะตัดช็อตเด็ดลง TikTok นะผมให้แค่คนละรอบนะผมต่อ1วันนะ ก็โอเคนะ แล้วก็ อะไรวะลืมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะผมลืมว่ะไม่รู้พูดอะไรวะ